Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและรอยไทยไอเดียกันอีกแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้นั่นก็คือลาก่อนคอเลสเตอรอลค่ะ และเมนูที่นุกเลือกมาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสลัดทูน่าแซบจะแซบแค่ไหน ไปชมขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราเริ่มจากการทำน้ำสลัดกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ รอยไทยต้มยำน้ำใสนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะก็ใส่ มายองเนสค่ะ ใส่มายองเนสไปเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เติมความแซ่บค่ะด้วยพริกค่ะ นี่ก็คือปลาทูน่านะคะในน้ำเกลือค่ะ ซึ่งไม่มีไขมันนะคะ ผักกาดแก้วค่ะ ใส่ผักกาดแก้วลงไปค่ะ แตงกวาค่ะ เพิ่มสีสันนะคะด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ ใบสะระแหน่ คราวนี้นะคะ ตักน้ำสลัด เสร็จแล้วก็ คลุกอีกทีให้เข้ากันนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นเมนูที่นุกชอบมากที่สุดเมนูหนึ่งเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะได้ในเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ ยังได้ในเรื่องของรสชาติความอร่อยอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ ลาไปก่อนละกันนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะ
Ampolfood.